ทุกคนครูนี่มีเนื้องอกในร่างกายเก้าก้อนนะคะคือเขาบอกว่าเนื้องอกเนี่ยเกิดจากสภาวะที่น้ำเลือดน้ำเหลืองอะค่ะไหลเวียนผิดปกตินะคะบางคนก็เป็นก้อนซีสต์บางคนก็เป็นก้อนเนื้อก้อนเนื้อร้ายก้อนเนื้อดีบางคนก็เป็นถุงน้ำนะคะถุงน้ำดีถุงน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรพวกนี้นะคะบางคนก็เป็นก้อนซีสต์แข็งๆนะคะทุกคน ไอ เอฟ ใครใครรู้จัก ไอ เอฟ แล้วใช่ไหม ไอ เอฟ คือการกินอาหารคือการงดอาหารให้นานที่สุดนะคะเป็นเวลาเดียวกันอย่างเช่นเราสมมตินะคะแต่ ไอ เอฟ อ่ะขอแนะนำว่าช่วงเช้าไม่ควรงดนะหลายคนงดผิดนะคะไอครูทำ ไอ เอฟ มาน่าจะหลายปีแล้วทุกคนแต่ ไอ เอฟ ของครูมันเกิดจากพฤติกรรมมันไม่ได้เกิดจากการที่ครูจะลดน้ำหนักนะคะเกิดจากพฤติกรรมเพราะว่าตอนเช้าอ่ะร่างกายครูมันไม่รับอะไรนะคะมันไม่รับอาหารมันไม่รับข้าวมันไม่รับเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่ตอนคืนเนาะสมมติว่าคุณนอนหกทุ่มยกตัวอย่างนะคะคุณนอนหกทุ่มตั้งแต่หกทุ่มมาถึงสิบเอ็ดโมงร่างกายครูจะไม่ได้แตะอาหารเลยยกเว้นน้ำตอนเช้าฟังนะแล้วแล้วร่างกายอะค่ะมันเหมือนแบบมันไม่ได้มันเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีอะไรที่ตกเข้าไปเนาะพอตอนเช้ามาค่ะครูก็กินน้ำสองแก้วใหญ่ๆการทำ ไอ เอฟ ก็คือเกี่ยวกับอาหารใช่ไหมก็คือให้เราอะค่ะงดอาหารให้นานที่สุดนับนิ้วนะคะนับนิ้วเอานานที่สุดแล้วบางคนนะคะจะเน้นตั้งแต่เริ่มหลังอาหารเช้านะคะอย่างเช่น สมมติว่าบ้านคุณทานอาหารเช้ากันแปดโมงหรือเก้าโมงสมมตินะคะแปด เก้าโมงให้คุณนับไปเลยค่ะสมมติว่าเก้าโมงเนาะสิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดทุกคนนับไปแล้วอ่ะแปดชั่วโมง เจ็ดถึงแปดชั่วโมงแล้วไปทานอีกมื้อนึงนะคะแต่ไม่หนักนี่แหละหนักมื้อแรกแล้วเบามื้อที่สองแต่นับให้ได้ เจ็ดถึงแปดชั่วโมงแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าวิธีการทำ ไอ เอฟ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าหลายคนนะคะแบบว่าโอ๊ยอดอาหารไม่ได้โหยเขาให้ใช้น้ำค่ะทุกคนทีนี้ในเขาก็จะมีวิธีการตั้งตารางอะค่ะทุกๆหนึ่งชั่วโมงเขาจะตั้งนาฬิกาไว้เลยทุกๆหนึ่งชั่วโมงกินน้ำหนึ่งแก้วหนึ่งชั่วโมงกินน้ำหนึ่งแก้วหนึ่งชั่วโมงกินน้ำหนึ่งแก้วนะคะบางคนก็หนึ่งชั่วโมงกินน้ำสองแก้วหนึ่งชั่วโมงกินน้ำสองแก้วหนึ่งชั่วโมงกินน้ำสองแก้วทุกคนคะแล้วพอหลังจากที่ร่างกายเราปรับแล้วอะค่ะพวกก้อนเนื้อก้อนซีสต์ถุงน้ำถุงน้ำดีส่วนเกินหรือใครที่มีเชื้อมะต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเมื่อร่างกายเราถูก ทำแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะอะไรที่เป็นโรคร้ายต่างๆอะค่ะจะค่อยๆจะค่อยๆผ่อนลงนะคะเพราะเขาจะมีน้ำอะค่ะไปบำบัดทุกคนแล้วอะแต่ร่างกายบางคนนะคะอย่าทำเองนะเพราะร่างกายบางคนขาดน้ำไม่ได้ร่างกายบางคนต้องการน้ำน้อยนั่นแหละเป็นที่มาทำให้ครูรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ค่อยป่วยนะคะไม่ค่อยป่วยเพราะว่าครูทำ ไอ เอฟ แบบไม่ตั้งใจนะคะซึ่งตอนช่วงเช้าอะครูจะไม่กินข้าวทุกคนช่วงเช้าครูจะไม่กินข้าวไม่กินอะไรนอกจากน้ำนะคะนอกจากน้ำจะกินน้ำเยอะมากขวดใหญ่ขวดลิตรอะค่ะช่วงเช้าจะกินประมาณเกือบครึ่งขวดอะนะคะขวดใหญ่ๆเลยอะค่ะนะคะก็จะกินประมาณครึ่งขวดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้กินอื้อๆหมดครึ่งขวดนะคะก็จะแบบเดินกินเดินกินเดินกินอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วมันอิ่มน้ำจุกน้ำและอีกอย่างหนึ่งครูกินชานพเก้าด้วยนะคะมันจึงทำให้เห็นไหมคะพอเวลาน้ำคือบางคนเสียน้ำเยอะนะไปกินน้ำเยอะๆมันก็จะฉี่เยอะถูกต้องไหมกินน้ำเยอะมันก็ขับเยอะขับเยอะเพราะฉะนั้นค่ะเราต้องมีตัวช่วยด้วยนะเพื่อให้มันไปทดแทนนะคะน้ำอะเรากินไปเท่าไหร่อะส่วนหนึ่งมันไปซ่อมแซมแต่ส่วนหนึ่งมันขับออกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกินค่ะเออครูครูก็เลือกให้ชานพเก้าดูแลตัวเองนะคะในเรื่องของผิวพรรณนะคะทุกคนในเรื่องของหน้าจะได้ไม่ห่อไม่เหี่ยวนะคะในเรื่องของสุขภาพองค์รวมแล้วทำไมพอเรามาทำชาเราถึงยิ่งแข็งแรงเพราะชาก็ต้องชงด้วยน้ำทุกคนได้ปริมาณน้ำได้ปริมาณชาสมุนไพรได้ปริมาณสิ่งที่ร่างกายขาดนะคะเพราะชามีวิตามินซีทุกคนไปช่วยทำให้เราอะค่ะไปคือจริงๆแล้วเวลาเราขาดเกลือแร่ขาดอะไรก็ตามถูกต้องไหมคะเวลาเราขาดน้ำเราต้องกินเกลือแร่เสริมแต่ในชาสมุนไพรอะค่ะมันจะมีแบบวิตามินซีสูงจากมะขามป้อมนะคะแล้วมันจะมีความหวานจากหญ้าหวานจะทำให้เราสดชื่นนะคะความหวานอะทุกคนสังเกตไหมเวลาใครเป็นลมหรืออะไรเขาจะเอาน้ำหวานๆเฮลูบอยให้กินเห็นไหมคะเพราะเขาจะให้เติมความหวานในเลือดนะคะเพื่อให้เราอะค่ะกระปี้กระเป๋าเพื่อให้เราแบบว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นค่ะในชานพเก้ามันมีครบเห็นไหมทุกคนพอจิบเข้าไปแป๊บเดียวอู้แบบทุกคนมันมันเหมือนสดชื่นอะมันเหมือนสดชื่นมากมันเหมือนร่างกายแบบ ที่เราเสียไปที่เรากำลังอ่อนเพลียเดินไม่ไหวอ่ะมันกลับเป็นว่าเราอ่ะแบบโอ้ร่างกายแข็งแรงมากนะคะอันนี้เออก็มาเล่าสู่กันฟังนะทุกคนนะ